คือไอ้ลายด่างเนี่ยนะครับ พฤติกรรมของมันเนี่ยนะไอ้เสียท่าน มันคิดว่ามันเก่ง มันคิดว่ามันฉลาด มันคิดว่ามันนี่เป็นคนดัง นะไอ้ลายด่างเอ็นตั้งแต่ครั้งที่มึงเข้ามาใหม่ๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะเท้าฟาร์มไปเมื่อประมาณปีที่แล้ว นะมึงฟังกูนะแล้วมึงไม่ต้องเสือกถาม ว่าทำกับผมได้ยังไง สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอก เจ้าแล้ว ในเมื่อไอ้ไลน์มันอยากรู้ความจริงใช่ป่ะเดี๋ยวผมจะ เล่าความจริงให้มึงฟังในไลน์ นะ มึงอยากรู้อะไรแล้วมึงไม่ต้องไปถามโคตรพ่อโคตรแม่กูนะนี่กูมาตอบให้มึงแล้วนะไอ้ไลน์ ให้มันมีคอนเทนต์หน่อย อะไรป่ะ นะวันนี้มีแต่ความจริงครับ นะครับ มึงไม่ต้องเรียกกูไอ้ซื้อเปิดไก่หรอกมึงเรียกกูเลย ไอ้นาทีไอ้ทีมึงเรียกกูเลยมึงไม่ต้องเรียกหรอกไอ้ซื้อเปิดไก่ เดี๋ยวนี้กูจะบอกความจริงมึงให้นะไอ้ไลน์มึงเข้ามาฟังกูนะ ไอ้ไลน์ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะสอนมวยให้หน่อยนะ เล่นโซเชียลมานานแต่ยังโง่อยู่อีกนะ เล่นโซเชียลมานานแต่มันยังโง่อยู่นะไอ้ไลน์นะ อันนี้ผมจะเล่านิทานถึงเรื่องดาวอังคารนะครับนะ วันนี้ผมจะมีนิทาน มาเล่าให้ FC ฟังมันเป็นนิทานนะครับมันเป็นนิทานเรื่องของดาวอังคาร นะ FC ท่าน คือไอ้ลายด่างเนี่ยนะครับ พฤติกรรมของมันเนี่ยนะ FC ท่าน มันคิดว่ามันเก่ง มันคิดว่ามันฉลาด มันคิดว่ามันนี่เป็นคนดัง นะไอ้ลายด่างมึงฟังกูนะเดี๋ยวกูจะเล่าให้มึงฟัง แล้วกูก็จะไลฟ์สดเรื่องของมึงให้วันนี้นะครับ สามารถที่จะดูดคลิปดูดได้เลยนะครับผมอนุญาตให้ดึงคลิปดูดคลิป นะครับฝากถึงไอ้ลายด่างหน่อย นะครับ มันบอกว่ามันเก่งโซเชียลมันเล่นโซเชียลมาแต่ไหนแต่ไร กูถามว่าสิ่งที่มึงโดนทุกวันนี้มึงไม่รู้จริงๆหรือว่ามึงโดนเพราะอะไร มึงโง่หรือมึงแกล้งโง่ ให้ลายด่าง นะครับ เดี๋ยวกูจะสอนให้มึงฟังกูจะพูดให้มึงฟังจะสอนมวยมึงหน่อย นะ มึงบอกว่า มึงนี่ เล่นโซเชียลมานาน นะเล่นโซเชียลมานานอยู่กับโซเชียลมานาน มึงบอกว่า FC นี่ไม่ใช่ FC ลุง FC มึง ถุย ไอ้เหี้ยกูติดตามช่องมึงมาตั้งแต่มึงเข้ามาหาลุงใหม่ๆผู้ติดตามมึงเท่าไหร่อะไรด่าง กี่พันคน นะครับ กี่พันคน นะครับเดี๋ยวผมจะท้าฟาร์มแรกๆนะนี่คือสิ่งที่ผมคิดนะครับไม่ได้เกี่ยวกับลุงกับป้านะครับไม่ได้เกี่ยวกับลุงกับป้านะครับสิ่งที่ผมคิดนี่คือผมคิดวิเคราะห์ในมุมมองของผมและผมคิดว่า FC หลายคนก็รู้พฤติกรรมของไอ้ลายด่าง สาเหตุที่มึงโดนถีบหัวส่งทุกวันเนี้ย นะครับ อันนี้คือความคิดของผมนะครับ ไม่ได้ความคิดของลุงของป้าและการที่ผมออกมาพูดครั้งนี้ลุงป้าไม่ได้เกี่ยวนะครับ ลุงป้าไม่ได้บอกผมออกมาพูด แต่ผมพูดผมต้องพูด ให้ทุกคนเข้าใจ และตาสว่างกันสักทีหนึ่ง ผมว่าผมจะไม่ขึ้นไลฟ์ถึงมันนะ เพราะมันกับผมมวยคนละรุ่น นะครับมันไม่กล้ากับคนนี้นามหรอก นะครับ มันไม่กล้าคนนี้นามหรอก เดี๋ยวผมจะเท้าความให้ฟังนี่คือความคิดของผมมึงรู้หรือมึงแกล้งโง่ ไอ้ที่มึงโดนอยู่ทุกวันนี้เพราะอะไร หนึ่ง เพราะปาก ของมึง เท้าฟาร์มไปเมื่อประมาณ ชัดเจนครับเซออสแฟมิลี่สวัสดีครับเซออสสวัสดีครับ ชัดเจนตั้งแต่ครั้งที่มึงเข้ามาใหม่ๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะเท้าฟาร์มไปเมื่อประมาณปีที่แล้ว นะมึงฟังกูนะแล้วมึงไม่ต้องเสือกถาม ว่าทำกับผมได้ยังไง ไอ้ชิบหายมึงทำเข้ามาตลอดมึงไปสอนมวยคนนู้นไปสอนมวยลุงไปสอนมวย FC ไปเสือกไปสอนเขามึงไม่เคยดูตัวมึงเองเลย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ช่วงที่ทนายสุดหล่อยังอยู่กับลุงกับป้านี่นะ ทนายสุดหล่อ ไม่ต้องบอกว่าเป็นทนายไหนไม่ต้องพิมพ์เข้ามานะ FC คงจะรู้ ทนายสุดหล่อช่วงที่ ยังอยู่กับลุงกับป้าเนี่ยนะ ไอ้เฮียนี่ก็ด่าเขาชิบหายเลย มึงจะด่าอะไรเขาหนา มึงไปด่าทนายสุดหล่อ ของป้าเขา บ้านอยู่ต่างประเทศอ่ะมึงไปด่าเขาเช้าเย็นมึงด่าเขาเช้าเย็นมึงเคือง ผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่มันด่าเพราะอะไรเพราะช่วงนั้นผมเข้ามาผมมันเข้ามาไม่ทันแต่ผมเข้ามาผมเห็นมันด่าแล้ว มันด่าแล้วไอ้ลายด่างมันด่าทนายสุดหล่อคนนี้แล้ว แล้วมึงไปด่าเขาเรื่องอะไร นี่คือข้อหนึ่งที่มึงทำผิด มึงรู้ตัวเปล่า นะว่าสิ่งที่ทนายสุดหล่อเนี่ย เขาเบื่อมึงเพื่อเพราะอะไร นะ ไอชิบหายไปแย่งซีนเขา เขาจะแถลงข่าวอยู่หน้าศาลมึงก็เบียดเบียด ไอสัตว์อยากมีแสง เดี๋ยวผมจะท้าฟาให้ฟังเลยนะ ไอลายด่างเนี่ยนะ กูจะลงมึงมาเล่นให้ลายนี้มึงจะได้มีคอนเทนต์เล่นยาวๆนะไอลายด่างมึงฟังกูนะไอตัดทนายสุดหล่อก็นะวันนั้นไปขึ้นศาลมาก็ จะรู้สึกว่าจะไปประกันตัวลุงมั้งเราก็รู้สึกว่าจะออกมาแถลงข่าวไอเขาก็มีคนนู้นก็มีดอกกุหลาบมาให้คนนี้ก็มีดอกกุหลาบมาให้ไอเฮียนี่เอาหน้าแย่งซีนทนายสุดหล่อ จนทนายสุดหล่อพูดออกมาคำหนึ่งจุกไอสัตว์รับไม่ได้โกรธฝังหุ่นเคืองแค้นโกรธแต่มึงไม่ดูร่างสังขารมึงเลยมึงจะไปแย่งซีนเขามึงเป็นใครมึงคิดว่ามึงดังมาจากดาวอังคารหรือ อ่ะนี่คือนิทานนะครับนิทาน มึงไปแย่งซีนเขาทำไมเขาออกมาเขาจะแถลงข่าวกันทุกคนกำลังซีเรียสไอ้เฮียนี่มาแบบเอาหน้าเข้ามาเลยเสนอหน้าเข้ามาเลย มึงเสนอหน้าเข้ามาเพื่อที่แย่งซีนในการมอบดอกไม้ไอ้ที่ผ่ายให้เขาแถลงข่าวก่อนแล้วมึงค่อยมอบดอกไม้ไอ้ส้นตีน อันนี้เขายังไม่แถลงข่าวก็แซะก็แซะแหมขอเข้ากล้องหน่อยสื่อรอเต็มกูต้องรอต่อหน้าสื่อ โธ่ นี่แหละคือสิ่งที่ทนายสุดหล่อเขาไม่ชอบมึง หลังจากนั้นมาปุ๊บมันไม่พอใจทนายสุดหล่อมันด่าด่าด่ามันเริ่มแซะเริ่มแซะเริ่มด่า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  ทำให้ ทนายสุดหล่อเนี่ย เขาทนพฤติกรรมของมันไม่ได้หรอก นะครับ ด่าเขามีช่องมีหลายช่องที่ไปรุมด่าเขา ตั้งประเด็นขึ้นมา ตั้งเรื่องขึ้นมาเรื่องเงินบริจาคหาคอนเทนต์ที่จะด่าเขา ด่าเขาไม่เสร็จไปด่าหมอผีอีก โอ้โห กูเลยกลุ้มใจกับมึงจริงๆนี่คือข้อหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ผมคิดนะครับ ที่ทำไมมันถึงถูกถีบหัวทรง นี่คือข้อหนึ่ง มึงด่าเขาทุกวัน มึงด่าทนายสุดหล่อทุกวันเลย นะด่าจะเป็นจะตายเช้าด่าเที่ยงด่าเย็นด่าด่าวันละ10 เวลาไอ้ชิบหายไม่มีเวลาทำมาหากินเลยหรือไง ฮะมาเกาะกระแส แล้วก็บอกว่า FC เป็น FC ผมติดตามผมดังในโซเชียลมานานมึงดังโซเชียลแบบไหน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูจะท้ามึงด้วยสัตว์เนี่ยเดี๋ยวก่อนมึงบอกมึงสักมามึงหนังเหนียวเดี๋ยวกูจะท้ามึงด้วย ถ้าแทงไม่เข้ากูให้แผลละหมื่น มาเดี๋ยวถ้าแทงไม่เข้าถ้าฟันไม่เข้ากูให้แผลละหมื่น การที่เขาสักลายมาเนี่ย นะ เขาไม่สักมาว่าเหนียวหรือไม่เหนียว นะครับการที่เขาสักลายมากูจะสอนมวยมึงหน่อย การที่เขาสักลายมาเนี่ยเพื่อให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเวลาเราทำชั่ว มึงจะทำชั่วอะไรตอนนั้นมึงไม่มีสติอะไรเนี่ย ลายพวกนี้มันจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์กูสักให้นะ มันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ไอ้ชิบหาย มันไม่ใช่สมัยก่อนสักมาแทงไม่เข้ายิงไม่เข้า ไม่เข้าจริงหรอก ถ้ามึงไม่เข้าไปให้เขายิงถ้ามึงไม่เข้าไปให้เขาแทงฟันไม่เข้ายิงไม่เข้าไอ้ชิบหาย กูท้ามึงเนี่ยกูสักมากูก็กลัวมีดกูกลัวปืนไม่ใช่กูไม่กลัวไอ้ชิบหายกูคน โอ้โหไอ้นี่อวดอ้างอุตริขาสักมาฟันแทงไม่เข้า กูให้มึงแพ้ละหมื่นถ้ากูแทงมึงทีหนึ่งไม่เข้ากูให้มึง10,000กูท้ามึงเนี่ย การที่สักมาเนี่ยมันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ว่าเรามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เวลาเราทำเหี้ยหรือเวลาเราทำผิดหรือเวลาเราทำอะไรที่มันหมดสติอย่างน้อยไอ้ลายสักเนี้ยมันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนมาว่ายังไงให้คิดดีทำดีปฏิบัติดีให้ใจเย็นๆให้มีสติ นี่คือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจไอ้ที่ผ่านไม่ใช่สักมาแล้วฟันแทงไม่เข้าไอ้เหี้ย ถ้าไม่เข้าไปก็ไม่เข้านะถ้าเขาแทงมึงไม่เข้าไปก็ไม่เข้าถ้าเขายิงมึงไม่เข้าไปก็ไม่เข้าอันนั้นนะกูเชื่อ ไอ้ที่ผ่านกูสักมากูกลัวปืนเหมือนกันนะเนี่ยไม่กูไม่กลัวนะ กลัวครับ เอาคือนะใครว่าเหนียวเจอปืนไปวิ่งทุกรายกูก็วิ่ง ไอ้ที่ผาย มึงไม่เคยดูตัวมึงเองเลยไอ้ลายด่างกูนะนั่งดูมึงไลฟ์สดนะกูนั่งหัวเราะกูไม่ได้โกรธมึงเลยนะ กูสมเพช วันนี้กูเลยมาตอบคอนเทนต์ให้มึงหน่อยไอ้หน้า กูไม่รู้จะเอาคำไหนมาด่ามึง มึงรู้ตัวไหมว่ามึงหิวแสงจนมึงเนี่ยลืมตัวเองอ่ะ นี่คือข้อหนึ่งที่ทนายสุดหล่อเนี่ยเขาเกลียดมึง